ครับ สวัสดีครับ ผมนุ SI SHOP นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ วิธีการและอุปกรณ์การติดตั้งแอร์ 3 ปุ่มในรถ Civic Coupe และ EK นะครับ ก็อุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมก็คือมี หน้ากากแอร์ หน้ากากแอร์ 3 ปุ่ม แล้วก็ท่อแอร์เยื้อง แล้วก็ชุดสายไฟตู้แอร์พร้อม control 8 speed และเซ็นเซอร์พัดลม แล้วก็ ตัว control หางหนูแบบ 2 สาย อ่ะ ทีนี้ การที่เราจะติดตั้งแอร์ 3 ปุ่มนั้น เรา จำเป็นที่จะต้องมีคอนโซลที่รองรับหน้ากากแอร์ 3 ปุ่มก็คือคอนโซล โครง 2 ดิน คอนโซลโครง 2 ดินเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน ครับ อันนี้ก็คือคอนโซลโครง 2 ดิน คอนโซลโครง 2 ดินก็ให้เราสังเกตนะครับ เวลาเราซื้อคอนโซลโครง 2 ดิน เราจะดูข้างล่างมัน ก็ตรงนี้มันจะเป็นถาด เอาไว้รองรับขายึดหน้ากากแอร์ 3 ปุ่ม หรือมองจากตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ อันนี้ก็คือถาด มองจากด้านบน เป็นรองรับขายึดหน้ากากแอร์ ก็ถ้าเป็นโครงคอนโซลเดิมติดรถ EK หรือ Coupe เนี่ย ถ้าเราถอดหน้ากากแอร์มาเนี่ย ตรงนี้จะไม่มีอะไรเลย มันจะเป็นโล่งๆแต่ถามว่าถ้าเราเอา คอนโซลเดิมของ EK Coupe ไปติดตั้งหน้ากากแอร์ 3 ปุ่มได้ไหม มันก็ได้ครับ แต่ว่ามันจะเป็นงานแปลง คือ เราจะทำขายึดลักษณะเหมือนขายึดตัว L เนี่ยครับ เอามายึดติดกับโครงคอนโซล แต่ผมไม่รู้หรอกนะ ว่าเขายึดติดกันยังไง เพราะว่า ก็มีช่างอยู่หลายที่ที่เขาสามารถรับติดตั้งแอร์ 3 ปุ่มโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนคอนโซลก็ได้ ก็ทำขายึดเป็นลักษณะตัว L หรือเหล็กรูมารองรับ ก็ยึดได้เหมือนกันแต่ กรณีของผมนี่ผมขอเน้นแบบของตรงรุ่น ก็คือ ขันน็อตเสียบปลั๊กใช้งานได้เลยอะไรประมาณนี้ก็คือผมเน้นของตรงรุ่น และอันเนี้ยมันเป็นคอนโซลสีดำด้วยนะครับ มันเป็นของ ek9 Type R นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรนิดนึง ถ้าเราเอาหน้ากากแอร์ 3 ปุ่ม พร้อมกับโครงคอนโซล 2 ดิน ซึ่งเป็นของตรงรุ่นเนี่ย เวลาเราใส่เนี่ย ดูให้ดีนะ ดูขายึดตัวเนี้ย ด้านล่างเนี่ย เวลามันใส่เข้าไปในคอนโซล คือ เนี่ย พวกเนี้ยรูมันจะตรงกันเลย เนี่ย ใส่เข้าไป เนี่ย มันจะตรงเป๊ะเลย ก็ มัน มันง่ายและสะดวกสบายในการติดตั้งก็ไม่ต้องแปลง ก็ขันน็อตยึดจบ นะฮะมันง่ายดีถ้าเป็นงานตรงรุ่น ทีนี้เรามาดูหน้ากากแอร์3ปุ่มนะฮะ ของผมเนี่ยมันเป็นหน้ากากแอร์แบบ รุ่นไม่ออโต้ มันจะมี ถ้าเป็นของตระกูล Civic Type R ek9 เนี่ยมันจะเป็น รุ่นที่ไม่ออโต้แต่ถ้าเป็นพวก EK 4 ประตูที่เป็นตัวที่มาจากญี่ปุ่นเนี่ย ตัว Left VIRS เนี่ยมันจะเป็นตัวหน้ากากแอร์แบบ ออโต้มันจะเป็นอย่างนี้ จะเห็นคำว่าออโต้อยู่ตรงนี้ ซึ่งของผมเนี่ย หน้ากากแอร์ Type R เนี่ย จะไม่มีคำว่าออโต้ แล้วก็ชุดสายไฟก็ไม่เหมือนกันด้วยนะฮะถ้าเป็นแอร์ออโต้กับไม่ออโต้ ชุดสายไฟมันก็จะมีเซ็นเซอร์เพิ่มขึ้นมาอีก แต่ของผมเนี่ยมันเป็นแบบระบบ manual ง่ายๆนะฮะโอเคเดี๋ยวผม ให้ดูขั้นตอนต่อไป ต่อไปขั้นตอนนี้ก็คือ ท่อแอร์เยื้อง อันนี้คือท่อแอร์ที่ มากับชุดแอร์3ปุ่ม ก็คือมากับคอนโซลที่เป็นโครง2ดิน ส่วนอันนี้ก็คือท่อแอร์เดิมของ EK Coupe รถบ้านเรา ก็คือท่อแอร์ตรงธรรมดา ถ้าเราจะทำการเปลี่ยนแอร์3ปุ่มเนี่ย เราจำเป็นที่ต้องเปลี่ยน ท่อแอร์เยื้องด้วยเพราะว่าของเดิมอันเนี้ย มันจะใส่ไม่ได้ แต่มันก็สามารถแปลงได้ก็มีการตัด แล้วก็ สร้างท่อขึ้นมาใหม่ก็คือเป็นอาจจะเป็นท่อยางหรืออาจจะเป็น พลาสติกซึ่งเอามาบัดกรี แต่ไม่แนะนำครับ ไม่แนะนำ ก็หาซื้อ ตรงรุ่นดีกว่าครับปกติแล้วการซื้อขายชุดหน้ากากแอร์3ปุ่มเนี่ยเขาจะมีท่อแอร์เยื้อง ติดมาให้ด้วยนะฮะ ก็ถ้าเราไปซื้อแยกเนี่ยสมมติเราไปซื้อชุดหน้ากากแอร์เราไปซื้อหน้ากาก เราไปซื้อชุดสายไฟเนี่ย ถ้าเราไปซื้อ ท่อแอร์เยื้องแยกมาเนี่ยราคามันก็อยู่ประมาณ 3,500 ถึง 4,500 แต่หลักๆมันก็อยู่ประมาณ 3,500 ราคาปกติเลย อันเนี้ยจำเป็นมากเลยนะครับต้องมีเพราะว่า ถ้าจะติดแอร์3ปุ่ม เราต้องเปลี่ยน นะฮะก็ มันเป็นท่อเยื้อง เนี่ยเยื้อง ขาอยู่ตรงเนี้ย มันจะห่างเพราะว่ามันจะหลบตัวคอนโซลตรงหน้ากากแอร์ อันเนี้ยจำเป็นต้องมีครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง เดี๋ยวไปดู เรื่องตู้แอร์ก็คือตู้สีดำตู้กลาง อันเนี้ย เป็นตู้ในรถผมซึ่งผมมาเปลี่ยนเป็นตู้นอกมา ก็ ตู้นอกกับตู้ไทยเนี่ย มันจะต่างกันตรงที่ว่าตู้นอกเนี่ยมันจะมีช่องเอาไว้ใส่ไส้กรองแอร์ได้ซึ่งตู้ของไทยเนี่ยจะไม่สามารถเปลี่ยนไส้กรองแอร์ได้ ก็ นี่ แล้ว ความต่างอีกอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนกับตู้ไทยก็คือแผ่น เขาเรียกว่าฟินหรือที่เราเรียกกันว่ารังผึ้ง ตู้ของญี่ปุ่นมันจะถี่กว่า มันถึงเย็นกว่าของตู้บ้านเราตู้บ้านเราตรงเนี้ยมันจะห่างมากเลย แล้วก็ มันใส่ ไส้กรองแอร์ ได้ ปกติแล้ว ถ้าเราซื้อ ชุดแอร์ ชุดแอร์3ปุ่มมาเนี่ยแบบครบชุดเนี่ย อันเนี้ยเขาก็จะมีตู้ให้มาด้วยนะฮะ บางที่ก็ไม่มีให้แต่ถามว่าใส่ตู้เดิมได้ไหมก็ใส่ได้เหมือนกันแต่ว่า ไอตัว control หางหนูเนี่ย มันจะใช้กับตู้เดิมไม่ได้ มันต้องเอา control หางหนูแบบ2สาย ที่อยู่ในชุดสายไฟเมื่อกี้เนี้ย เอามาเจาะรูด้วยสว่านแล้วก็แหย่หางหนูเข้าไป อันนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันถ้าเป็นตู้แอร์ไทยอันนี้ก็ของติดรถมา ติดรถ Civic Coupe รถผมมาเนี่ย2ใบเนี้ยแต่ตู้เนี้ยผมเปลี่ยนแต่ผมเปลี่ยนมาต้องนานแล้วตั้งแต่ได้รถมาใหม่ๆนี่ผมเปลี่ยนก่อนเลยแอร์3ปุ่มผมยังไม่มีเลยนะตอนนั้นน่ะแต่ว่าผมอะเปลี่ยนเป็นตู้แอร์ญี่ปุ่นก่อนเพราะผมรู้ว่า มันเย็น แล้วมันข้อดีของมันก็คือมันสามารถใส่ไส้กรองได้ เนี่ย ตู้เนี้ยไม่ต่ำกว่า7ปี ดูครับแผ่นฟินข้างในยังใสสะอาดอยู่เลยนะฮะก็มันดีกว่าผมแนะนำให้เปลี่ยนตู้ใบหนึ่งก็ประมาณ 2,800 นะฮะตู้แอร์ 2,800 แต่ว่า คุณเปลี่ยนตู้เนี่ยคุณต้องแว็กน้ำยาใหม่นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรอีก ขั้นตอนต่อไปนี้ก็คือการติดตั้งท่อแอร์เยื้องในคอนโซล2ดินนะครับโอเคอย่างแรกเราต้องคว่ำคอนโซลลงด้านล่างก่อน ไม่ได้คว่ำนี่หงาย หงายขึ้นมาเพราะว่าการติดตั้งท่อแอร์เยื้องเนี่ย เราต้องทำจากด้านล่าง เราต้องถอดคอนโซลออกมาแล้วก็ทำแบบนี้เลยตามคลิปนี้เลย เดี๋ยวดูนะครับ จากนั้นก็ยึดสกรูเกลียวปล่อยไป ตอนนี้ผมก็ใส่ท่อแอร์เยื้องเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ หงายคอนโซลขึ้นมา เนี่ยครับท่อแอร์เยื้อง ติดตั้งเรียบร้อย ก็ เดี๋ยวต่อไปผมจะ เอาชุดสายไฟตู้แอร์ ไป ติดตั้งที่ตู้แอร์โอเค เดี๋ยวลงมือติดตั้งให้ดูครับ ชุดสายไฟตู้แอร์ แบบแรกก็ หย่อน control 8 speed ลงหลุมไปก่อน แล้วก็ยึดสกรู2ตัว จากนั้นก็เสียบปลั๊ก ตามอุปกรณ์ ที่ก็เสียบตามอุปกรณ์เลยครับ สามารถใช้กับตู้เดิมได้นะครับ ตู้2ใบเดิมได้ อันนี้ไม่ต้องต่ออุปกรณ์นะครับ อันนี้เป็น รีเลย์พัดลมครับแล้วก็ปลั๊กเสียบพัดลม ตู้เดิมของรถบ้านเราไม่มีนะฮะ เวลาซื้อชุดสายไฟตู้แอร์ก็ต้องดูมาด้วยว่าเขามีมาให้หรือเปล่า โอเคเรียบร้อย ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการยกคอนโซลประกอบติดตั้งในรถนะครับ ต่อไปจะเป็นการติดตั้งหน้ากากแอร์เพื่อทำการทดสอบ ระบบไฟของตู้แอร์ว่าพัดลม blower เนี่ย มันทำงานหรือเปล่านะโอเคเดี๋ยวผมยกหน้ากากแอร์ใส่ ตอนนี้ระบบพัดลม blower air ก็ ทำงานปกตินะครับ ก็คือเสร็จและระบบ พัดลมออกตามปกติ 8 ระดับ โอเค นี่ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จครบทุกอย่างแล้วครับ ก็ใส่คอนโซลใส่หน้ากากแอร์ ต่อสายไฟเรือนไมล์ตู้แอร์เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็ เหลือแค่ใส่เบาะคู่หน้าก็ เสร็จเอารถออกไปขับได้เลย ก็เผื่อ ใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องทำ ชุดแอร์3ปุ่มหรือติดตั้งคอนโซลเนี่ยก็ ติดต่อผมได้ ก็รับติดตั้งให้ก็ หรือว่าจะลองติดตั้งเองก็ได้ก็ศึกษาจาก คลิปที่ผม ได้แนะนำวิธีไป ไม่ว่าจะเป็นวิธีถอดคอนโซล ประกอบคอนโซล แล้วก็ เกี่ยวกับพวกชุดแอร์ก็ ไม่ได้ สลับซับซ้อนอะไรมาก ถ้าเป็นแอร์ไม่ออโต้เนี่ยมันจะง่ายนะฮะ แต่ถ้าเป็นแอร์ออโต้เนี่ย อันนี้ผมไม่เคยลองต่อนะ แต่ถ้ามีก็ผมก็ทำได้นะฮะ ก็ลองดูเผื่อมีคนสนใจแบบทำรถสไตล์เดียวแบบผม คือเก็บภายในตัวนอกก็คือเป็นตัวภายใน ญี่ปุ่นก็คือตัว ek9 Type R ก็ลองหาของดูสนุกครับ ก็ดูของตามเซียงกงได้นะฮะ หรือหาในเพจ SI SHOP ของผมก็ได้ ผมก็มีของมาลงโพสต์เกือบทุกวันนะฮะ ก็ลองดู โอเคนะครับ สวัสดีครับ